นอนไม่หลับแต่อยู่ไกล แต่อยากนอนหลับง่ายๆ ไวๆ ต้องรู้เรื่องนี้นะคะ เอานี้เป็นการบ้านไปก่อนค่ะ ถ้าใครที่อยู่ไกลนะคะ มี สี่ ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกค่ะ ก็คือต้องดูเลยเรื่องของ sleep hygiene กันก่อนเลยค่ะ ว่า sleep hygiene เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ นั่นคือการปรับพฤติกรรมรอบตัวก่อนนอนให้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คืออันแรกเลยพูดถึงเรื่องของกิจกรรมที่เราทำก่อนนอน อย่างน้อยเฉพาะเวลาครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนว่าทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครไปโหลดที่สมองซีกซ้ายเยอะ เช่นบางคนยังนั่งทำงานอยู่เลย หรือบางคนเทรดหุ้น นั่งดูคริปโต นั่งดูแผนงาน หรือนั่งคุยกับลูกค้า หรือสั่งงานพนักงานทีมงานอยู่ อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ เพราะเป็นการกระตุ้นให้สมองซีกซ้ายของเราทำงานตลอดเวลา รวมไปถึงการที่เราเนี่ยยังรับสายคนในครอบครัวใดๆที่เราคุยบางทีมันมีเรื่องเครียดเรื่องค้างคาใจ หรือบางทีรับสายเพื่อนมาเม้าท์มอยบางอย่างแล้วเราเก็บเข้าไปคิดโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ รวมถึงสายที่ชอบดูหนัง บู๊เลือดสาดสืบสวนสอบสวนหนังผีฆาตกรโรคจิต หรือข่าวเศรษฐกิจการเมืองศาสนาโควิดใดๆ ซึ่งนี้มีผลทั้งหมดเลย หรือข่าวเขมรใดๆก็ตาม ซึ่งนี้เป็นการใช้สมองซีกซ้ายทั้งหมด อันนี้ทำให้เราเครียดสะสมที่เราไม่รู้ตัว สิ่งที่แนะนำก็คือครึ่งชั่วโมงก่อนนอนให้ทำอะไรบ้าง ก็ไปดูสมองซีกขวาค่ะ อาจจะใครเป็นสายธรรมะก็สวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนก็ช่วยได้ หรือบางคนเป็นสาย อาจจะเป็นฟังเพลงผ่อนคลายเล่นดนตรีร้องเพลงได้หมดเลยนะคะ แต่ไม่ให้แบบไปดังดูหนังพวกบู๊เลือดสาดหรือว่าดราม่าร้องไห้นะคะ หรือจะเป็นการอ่านหนังสือเบาๆก่อนนอนก็ได้ เช่นอ่านหนังสือตลก อ่านนิทานเบาๆสมองก่อนนอนก็สามารถทำได้เช่นกัน ข้อนี้สำคัญมากๆที่สุดเลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมทั้งหมดก่อนนอนที่เราจะแบบ บางคนชอบเปิดไฟนอน บางคนชอบแบบร้อนๆหนาวๆ อันนี้ถ้าอากาศอุณหภูมิที่มันไม่ดี ร้อนไปก็นอนไม่หลับ หนาวไปก็นอนไม่หลับไม่สนิทด้วยนะคะ ข้อสองค่ะ ให้สังเกตเรื่องของคาเฟอีนที่เราใช้ทั้งหมดเลยของแต่ในแต่ละวันนะคะ ต้องบอกว่าคาเฟอีนสำคัญมากๆ บางคนพูดถึงคาเฟอีนจะคิดถึงแค่กาแฟนะคะ แต่จริงๆแล้วคาเฟอีนทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ น้ำอัดลมนะคะ รวมถึงโกโก้ รวมถึงตัว อ่า คาคาวด้วย ชาเขียวด้วยนะคะ ทั้งหมดเหล่านี้คือ หก อย่างเนี่ยคือกลุ่มที่มีคาเฟอีนทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเราสามารถดื่มได้แต่ต้องดื่มก่อนเที่ยงเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลังเที่ยงแล้วแนะนำว่าตืดๆไม่ให้ดื่มแล้วนะคะ ถ้าบางคนบอกนอนไม่หลับเลยแต่ไม่เคยรู้มาก่อนไปกินช็อกโกแลตอยากกิน dark choc อยากให้สมองดี ใครบอกว่ากินแล้วนอนหลับดีต้องระวังนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เองมีคาเฟอีนอยู่ทำให้สมองของเราตื่น alert โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เป็นคนหลับยากอยู่แล้วก็ยิ่งหลับยากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องการนอน ทานได้ค่ะ แต่อย่าทานหลังเที่ยงไปแล้ว เพราะฉะนั้นคืออยากทานกาแฟโกโก้ช็อกโกแลตชาเขียวใดๆ ทานได้ก่อนเที่ยงเท่านั้นนะคะ แล้วก็แนะนำแค่วันละหนึ่งแก้วก็เพียงพอค่ะ ดื่ม สองสาม แก้วจะเยอะเกินไป คาเฟอีน overload หลับยากหลับไม่สนิทหลับไม่ลึกอีกนะคะ ก็มีผลกับเรื่องการนอนระยะยาวได้ ข้อสามค่ะ เรื่องของอาหารค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการนอนอยู่แล้ว อย่ากินมื้อดึกนะคะ ย้ำว่าอย่ากินมื้อดึก คำว่าดึกของหมอหมายความว่าหลังหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มไปแล้วอย่าทานเลย บางคนแบบหิวๆกลางคืนมานั่งกินมาม่านั่งกินโค้กนั่งกินอาหาร อยากกินแบบข้าวผัดกะเพรา อยากกินอะไรบางอย่าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองพอเราไปกินอาหารมื้อดึกเป็นยังไงคะ ร่างกายเราก็มีการระบบมันกระตุ้นให้ร่างกายมีการย่อยอีก พอเรามีการย่อยอีกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออืดแน่นท้องย่อยยากก็นอนหลับไม่สนิทตามมาได้นะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยว่าถ้าเราไปกินมื้อดึกแล้วระบบลำไส้ของเราทำงานหนักอยู่ก็ไปกระตุ้นทำให้สมองของเราทำงานได้ไม่ดีอีกด้วยค่ะ สุดท้ายข้อสี่ที่อยากฝากไว้ค่ะ ว่าเราอย่าออกกำลังกายตอนกลางคืนค่ะ เพราะบางคนบอกว่าเรานอนไม่หลับต้องออกกำลังกายหนักๆเพื่อจะให้หลับได้ คำตอบคือมันหลับเพราะมันเพลียค่ะ แต่ไม่หลับเพราะว่าสมองของเราตื่นตลอดเวลานะคะ บอกเลย ถ้าใครไปนอนหลับตอนช่วงเวลากลางคืนแล้วออกกำลังกายก่อนนอนด้วย คุณจะแก่แบบที่คุณไม่รู้ตัวเลย เพราะเราที่เราหลับไปแล้วเราหลับเพื่อเพลียค่ะ แต่โกรทฮอร์โมนของเราจะไม่สร้างออกมาเลย เพราะหมอเจอคนไข้ล่าสุดหลายคนเลยค่ะ ที่เขามีปัญหาเรื่องการนอนมานาน แต่เขาบอกเขานอนไม่หลับมาตลอด คนนี้อายุ ห้าสิบห้า บวกแล้วนะคะ เป็น เป็นเคสที่มีนอนปัญหาเรื่องการนอนมานานเลย แล้วเขาก็บอกเขานอนไม่หลับ เขาก็เลยไปวิ่งบนลู่วิ่ง สักชั่วโมงนึงเขารู้สึกว่าทุกครั้งที่วิ่งลู่แล้วจะหลับสบาย แต่ที่ไหนได้หมอตรวจเจอโกรทฮอร์โมนของเขาแทบไม่เหลือเลยค่ะ โกรทฮอร์โมนต่ำกว่าปกติ คนปกติทั่วไปประมาณ หนึ่งถึงแปด เขาได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะเขาชอบออกกำลังกายตอนกลางคืนตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็นอนหลับแบบไม่มีคุณภาพ แค่หลับเพราะว่าง่วง แต่ไม่หลับเพราะว่าสมองเราหลับปิดสวิตช์นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ แค่เราปรับสี่ข้อนี้คุณก็สามารถที่จะมีโอกาสกลับมานอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้นได้ ลองเริ่มทำจากสี่ข้อนี้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครอยู่ไกลรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องการนอนหลับ ลองทำสี่ข้อนี้ก่อน หรือถ้าใครเข้าโปรแกรมกับหมอในการดูแลสุขภาพอยู่แล้ว ก็ทำสี่ข้อนี้ไปด้วยนะคะ สุขภาพคุณจะได้ดียิ่งขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเรามีตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นวิตามินในการทานแบบตัวช่วย supplement หรือเป็นวิตามินในการดริป ก็อย่าลืมทำสี่ข้อนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ